สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจาก Thai PBS ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมแชงกรีล่าเชียงใหม่ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ทรงเปิดการประชุมหญ้าแฝกนานาชาติครั้งที่เจ็ด ภายใต้หัวข้อ หญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งในครั้งนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม โดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สำนักงานกปร.ในฐานะสำนักเลขาธิการของเครือข่ายหญ้าแฝกประเทศไทย และเครือข่ายหญ้าแฝกในประเทศบริเวณรอบมหาสมุทรแปซิฟิก ร่วมกับสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ถึง หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมทั้งแบบออนไซต์และออนไลน์ ในวันนี้รวม หนึ่งพันเก้าสิบแปด คนจาก สิบเก้า ประเทศ โอกาสนี้พระราชทานรางวัล The King of Thailand Vetiver Award รางวัล ที วี เอ็น ไอ Best Video Award สองพันยี่สิบสอง และรางวัล ที วี เอ็น ไอ Award จากนั้นมีพระราชดำรัสเปิดการประชุมหญ้าแฝกนานาชาติครั้งที่เจ็ด สำหรับการประชุมครั้งนี้เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของนักวิชาการและผู้ปฏิบัติงานด้านการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝก รวมถึงเกษตรกรทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศในการใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝก รวมทั้งอนุรักษ์ดินและน้ำ การเสริมสร้างอาชีพ และการพัฒนาต่อยอดไปสู่งานวิจัยที่จะสร้างประโยชน์ แสดงถึงสายพระเนตรอันกว้างไกล และพระวิริยะอุตสาหะของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงส่งเสริมการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกมาอย่างต่อเนื่อง จนประสบความสำเร็จและเป็นที่ยอมรับจากนานาประเทศ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และพระบรมวงศานุวงศ์ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการผลการดำเนินงานภายใต้โครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริจากหน่วยงานร่วมสนองพระราชดำริทั้งภาครัฐและเอกชนจำนวน สามสิบสอง หน่วยงานเช่นสำนักงานกปรนำเสนอความเป็นมาและแนวพระราชดำริสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนานำเสนอการส่งเสริมการฝึกอบรมพัฒนาผลิตภัณฑ์แก่ชุมชนต่างๆเพื่อจำหน่ายภายใต้ตราสินค้าพัดพัด กรมพัฒนาที่ดินนำเสนอการจำแนกสายพันธุ์การส่งเสริมการใช้ประโยชน์และบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนำเสนอผลสัมฤทธิ์เช่นการใช้หญ้าแฝกในพื้นที่ท่อส่งก๊าซธรรมชาติไทยสหภาพพม่ารวมทั้งการบรรยายเรื่องแนวโน้มปัจจุบันในด้านการวิจัยพัฒนาและประยุกต์ใช้เทคโนโลยีระบบหญ้าแฝกการออกแบบลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตเพื่อการประยุกต์ใช้ในด้านสิ่งแวดล้อมและอุตสาหกรรมและระบบติดตามเครือข่ายหญ้าแฝกนานาชาติ ผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมชมนิทรรศการรับชมผ่านระบบออนไลน์เสมือนจริง Virtual Conference หรือเข้าร่วมสัมมนาออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ ไอ ซี วี เจ็ด ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรผลการดำเนินงานเกี่ยวกับงานหญ้าแฝกณศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอดอยสะเก็ดซึ่งอยู่ภายใต้กลุ่มงานศึกษาและพัฒนาที่ดินที่ศูนย์ดำเนินงานตามแนวพระราชดำริด้วยการศึกษาวิจัยทดสอบสาธิตเกี่ยวกับหญ้าแฝกในพื้นที่และได้รับการคัดเลือกเป็นสถานที่ศึกษาดูงาน โอกาสนี้ประทับรถรามพระที่นั่งไปทอดพระเนตรการดำเนินงานศึกษาและพัฒนาที่ดินของศูนย์นี้ที่ศึกษาสาธิตทดสอบพัฒนาวิธีการและรูปแบบการใช้ที่ดินทางการเกษตรที่เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศลักษณะดินและการใช้ปุ๋ยนอกจากนี้ยังสนับสนุนและถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เหมาะสมไปสู่เกษตรกรเพื่อพัฒนาที่ดินอนุรักษ์ดินและน้ำภายใต้วิสัยทัศน์พัฒนาการใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตรอย่างยั่งยืนตามพระราชดำริการพัฒนาที่ดินของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่งศูนย์ศึกษารากหญ้าแฝกในดินท่าลี่เป็นดินที่พบมากที่สุดในพื้นที่ศูนย์เป็นดินตื้นหรือตื้นมากถึงชั้นเศษหินหนาแน่นภายใน สามสิบห้า เซนติเมตรจากผิวดินดำเนินการปลูกหญ้าแฝกดอนพันปางกว้างเพื่อศึกษาการกระจายของรากซึ่งเจริญเติบโตหนาแน่นในดินชั้นบนถึงชั้นสะสมดินเหนียวบางส่วนสามารถชอนชัยทำให้หินต้นกำเนิดผุพังเร็วขึ้นนอกจากนี้ได้ปลูกหญ้าแฝกในร่องน้ำแบบต่างๆอาทิการปลูกหญ้าแฝกร่วมกับฝายชะลอน้ำและการปลูกในรูปแบบวีคว่ำเพื่อลดความรุนแรงของน้ำและดักตะกอนดินในร่องน้ำทั้งนี้ศูนย์มีพื้นที่ผลิตกล้าหญ้าแฝกจำนวน สิบเจ็ด ไร่ โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า สนับสนุนกล้าหญ้าแฝกประมาณ แปดแสน กล้าต่อปี ส่วนหนึ่งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนได้ขอสนับสนุนไปปลูกในที่สาธารณะนอกจากนี้ยังได้ประสานความร่วมมือในการนำใบหญ้าแฝกมาทำผลิตภัณฑ์กับเครือข่ายคนรักแฝกและกลุ่มแฝกหลวงบ้านซางอำเภอแม่ริมซึ่งเป็นกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์จากใบหญ้าแฝกเช่นหมวกกระเป๋าตะกร้าเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับหญ้าแฝกสายพันธุ์หญ้าแฝกลุ่มเนื่องจากเมื่อใบแห้งจะมีความนุ่มมีสีทองมันวาวและมีความเหนียวโดยสายพันธุ์ที่นิยมนำมาใช้ทำผลิตภัณฑ์คือสงขลาสามและไหมห้วยหวาย ภายในศูนย์มีแปลงรวบรวมสายพันธุ์หญ้าแฝกสามสิบเก้าสายพันธุ์ประกอบด้วยหญ้าแฝกลุ่มยี่สิบสายพันธุ์และหญ้าแฝกดอนสิบเก้าสายพันธุ์ซึ่งกรมพัฒนาที่ดินเก็บรักษาสายพันธุ์ที่ถูกต้องสำหรับการศึกษาวิจัยทั้งสองสายพันธุ์มีคุณสมบัติในการอนุรักษ์ดินและน้ำไม่แตกต่างกัน จากนั้นประทับรถรางพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการและแปลงสาธิตการใช้หญ้าแฝกเพื่อป้องกันการพังทลายของระบบอนุรักษ์ดินและน้ำตามลักษณะผนังขั้นบันไดดินต่อเนื่องร่วมกับการใช้ใบไม้และหญ้าแฝกคลุมรักษาความชื้นในแปลงผักที่มีการจัดการดินตื้นเพื่อปลูกพืชไร่ บนขั้นบันไดดินต่อเนื่องในพื้นที่ลาดชันโดยขอบบันไดดินมีการปลูกหญ้าแฝกช่วยเพิ่มความแข็งแรงผนังด้านข้างของขั้นบันไดดินเปรียบเทียบการปรับปรุงดินด้วยปุ๋ยหมักและปุ๋ยพืชสดได้แก่ปอเทืองและใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินพืชที่ปลูกได้แก่ข้าวโพดหวานถั่วเหลืองฝักสดและถั่วพุ่มเป็นพืชที่เกษตรกรในบริเวณใกล้เคียงนิยมปลูกไว้บริโภค ในด้านความอุดมสมบูรณ์ของดินแปลงที่ปลูกปอเทืองปรับปรุงดินปีละหนึ่งครั้งและแปลงที่ใส่ปุ๋ยหมักอัตราสองตันต่อไร่ต่อปีมีอินทรีย์วัตถุอยู่ในระดับสูง ต่อจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการและแปลงศึกษาการใช้หญ้าแฝกป้องกันตะกอนดินไหลลงสู่ลำน้ำตอนล่างเปรียบเทียบแปลงที่มีการปลูกหญ้าแฝกลุ่มการปลูกหญ้าแฝกดอนและแปลงที่ไม่มีการปลูกหญ้าแฝกจากการใช้หญ้าแฝกในการป้องกันตะกอนดินไหลลงสู่ลำน้ำตอนล่างรวมทั้งทอดพระเนตรแปลงสาธิตการปลูกพืชสมุนไพรภายใต้เรือนยอดไม้ผลัดใบประกอบด้วยการจัดการดินตื้นเพื่อปลูกพืชไร่แปลงศึกษาการสูญเสียมูลค่าทางเศรษฐศาสตร์และแปลงสาธิตการจัดการดินตื้นเพื่อปลูกไม้ผล จากนั้นประทับรถรางพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานด้านหน้าอาคารอำนวยการพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนกรมพัฒนาที่ดินกรมชลประทานกรมทางหลวงโครงการพัฒนาพื้นที่ป่าขุนแม่กวงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการพัฒนาพื้นที่ห้วยลานอันเนื่องมาจากพระราชดำริเครือข่ายคนรักแฝกและกลุ่มแฝกหลวงบ้านซางอำเภอแม่ริมเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานกล้าหญ้าแฝกลุ่มสายพันธุ์ศรีลังกาหญ้าแฝกดอนสายพันธุ์ปางกว้างหญ้าแฝกลุ่มสายพันธุ์สงขลาสามและใหม่ห้วยหวาย สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานทางด้านสัตวแพทย์ที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมานจังหวัดนครราชสีมา วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ของโรงพยาบาลสัตว์เพื่อทำการผ่าตัดรักษาสุนัขของประชาชนที่ป่วยด้วยโรคต่างๆเช่นเนื้องอกที่เต้านมมดลูกอักเสบและเป็นนิ่วในกระเพาะปัสสาวะมีสิ่งแปลกปลอมอุดตันลำไส้รักษาด้วยการตัดต่อลำไส้ตลอดจนทำหมันให้แก่สุนัขเพศผู้และเพศเมียจำนวนห้าตัว ทั้งนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีมีพระประสงค์ให้สัตว์ที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนมีสุขภาพดีปราศจากโรคติดต่อที่จะนำไปสู่คนเพื่อให้คนและสัตว์อยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภัย นำไปสู่การมีสุขอนามัยที่ดีของประชาชนจึงได้พระราชทานทุนทรัพย์จัดสร้างโรงพยาบาลสัตว์ในพื้นที่ของตำหนักทิพย์พิมานต่อมาพระราชทานชื่อว่าโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมาน เป็นโรงพยาบาลสัตว์แห่งที่ห้าของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ให้บริการการตรวจรักษาและฟื้นฟูสุขภาพสัตว์เลี้ยงของประชาชนในจังหวัดนครราชสีมาและพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง ตลอดจนเป็นแหล่งศึกษาวิจัยทางสัตวแพทยศาสตร์และสนับสนุนภารกิจในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ปัจจุบันให้บริการรักษาสัตว์ด้านอายุรกรรมทั่วไปศัลยกรรมเนื้อเยื่ออ่อนศัลยกรรมกระดูกและข้อต่ออายุรกรรมฉุกเฉินรักษาสัตว์เลี้ยงต่างถิ่นสัตว์ป่วยในและสัตว์ป่วยวิกฤตคลินิกเวชศาสตร์ฟื้นฟูรวมถึงบริการผ่าตัดทำหมันและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาเฉพาะวันศุกร์เปิดให้บริการเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกา เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สอง ถึง สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ หก การนี้ในวันเสาร์ที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักพระราชวังได้จัดเตรียมสถานที่สำหรับลงนามถวายพระพรภายในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีและที่พระราชวังบางปะอิน วังไกลกังวล พระตำหนักภูพิงราชนิเวศ พระตำหนักภูพานราชนิเวศ พระตำหนักทักษิณราชนิเวศ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณวันวิสาและคุณเจษฎานะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิเพชรวงศ์สิริลาไปก่อน สวัสดีค่ะ